นะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่ผมบอยเช่นเคยนะครับ และวันนี้ครับก็เป็นหนึ่งคอนเทนต์ที่เตรียมตัวมาเล่ากันนะครับหายไปหลายสัปดาห์ครับกับ MedicalRoom ครับ วันนี้มาพบกับคุณหมอนนท์เช่นเคยสวัสดีคุณหมอนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอยครับ
โอเคครับพบกับคุณหมอนนท์ชานนท์นะครับ ก็แน่นอนเมื่อพบหน้าคุณหมอนนท์ก็เหมือนพบคุณหมอ
ครับ
วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของผู้เล่น แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมากับอาร์เซนอลว่ามีอาการบาดเจ็บอะไรที่คาใจแฟนบอลอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันจะประมาณไหนทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เหตุการณ์อย่างนั้น แล้วในมุมมองของหมอเนี่ยเขาคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้นะครับคุณหมอประมาณนี้นะครับ
ครับ
โอเคงั้นเราไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ ก็อยากจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บก่อนแล้วกัน ตอนนี้มันมีอาการบาดเจ็บนักเตะอาร์เซนอลเจ็บกันหลายคนมากนะครับ ตอนนี้ถ้าที่ผมทราบมีหมดประมาณ หกถึงเจ็ด คนด้วยกัน เราขอ recap สั้นๆสำหรับแฟนๆนะครับว่าตอนนี้ที่มีบาดเจ็บเนี่ยมีก็คือที่พักยาวทั้งซีซั่นไปแล้วนะครับ คุณหมอก็คือกาเบรียลเชซุสนะครับทาเคโรโทมิยาสุไคฮาแวร์ตกาเบรียลมากันเยสสี่คนเนี้ย จบซีซั่นไปละไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปแล้วคือพักยาวไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีนักเตะอย่างริคาโดคาราฟิออรี่นะครับแล้วก็จะมีนักเตะอย่างทางส่วนของตัว
จอร์จินโญ่
จอร์จินโญ่นะครับที่มีการบาดเจ็บแล้วก็ล่าสุดเลยก็คือในส่วนของตัวเบนจามินไวท์กับมิเคลเมริโนที่บอกว่ามีการไม่ฟิต แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสกันอยู่สองเรื่องด้วยกันคือเรื่องของกรณีของจอร์จินโญ่ครับแล้วก็ในกรณีของบูกาโยซากาที่มีเรื่องของตัว first aid ที่คุณหมอเตรียมกันบ้างมาวันนี้นะครับอ่ะเราไปดูกันเลยครับว่าในกรณีของจอร์จินโญ่นั้นมีอะไรกันบ้างจอร์จินโญ่ครับมีอาการบาดเจ็บในเกมเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วในคอนเทนต์ที่ระบุออกมาจากสโมสรเนี่ยครับคุณหมอตอนจินโญ่ลงไปเนี่ยในภาพเดี๋ยวมันจะมีการไดคัตตัดในการตัดเนี่ย เขาแบบเจ็บหน้าอก แล้วลงไปนอนแบบฟุบลงไปเลยแล้วแล้วก็มีการปฐมพยาบาลอยู่สักระยะหนึ่งสุดท้ายแล้วจอร์จินโญ่เดินออกจาก สนามไม่ได้แล้วก็พอหลังจากที่ตัว มีการพูดคุยกับทางมิเกลอาร์เตต้ามาสักนึงอาร์เตต้าบอกว่ามันสรุปกันว่าเป็น rib คือซี่โครงอันนี้คุณหมอมองไงครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าสัมภาษณ์ก่อนเกมกับทางด้านคริสตัลพาเลซว่า พักประมาณสอง week ในส่วนนี้
ครับก็ในเรื่องของการบาดเจ็บนะครับจอร์จินโญ่เนี่ยได้รับบาดเจ็บตรงบริเวณหน้าอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ ก็เราพูดคร่าวๆก่อนเลยคือการบาดเจ็บบริเวณหน้าอกเนี่ยมันก็มี structure สำคัญหรือว่าอวัยวะที่สำคัญเนี่ยก็จะมีเรื่องของปอดใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมติเยื้องไปที่ไหนก็เป็นหัวใจอ่ะถ้าเกิดสมมติเวลานักกีฬาโดนกระแทกที่หน้าอกเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังก็คือด้านใต้ก็เป็นกล้ามเนื้อซี่โครงนะครับผมมีปอดมีหัวใจนะครับถ้าเกิดภาวะที่แบบว่าหนักจริงๆเนี่ยก็พวกหัวใจนะครับมันก็จะมีเรื่องของเลือดเลือดออกในเยื่อหุ้มหัวใจหรือว่าเรื่องของปอดช้ำหรือว่าแม้กระทั่งลมรั่วในปอดนะครับ สิ่งนี้ก็คือต้องประเมินก่อนแต่ว่าขณะของจอร์จินโญ่เนี่ยในสนามเนี่ยเหมือนตอบสนองได้ใช่ไหมครับลุกขึ้นมาเองมีการพูดคุยเรื่องของการหายใจเนี่ยมีการพูดพูดคุยกับทางทีมงานสตาฟได้โอเคเรื่องนี้เราอาจจะโอเคเราสบายใจเรื่องของภาวะเรื่องของไอ้การบาดเจ็บที่มันร้ายแรงได้แต่ว่าสิ่งที่จะตามมาที่เราต้องประเมินต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของอวัยวะด้านใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปอดแล้วก็ซี่โครงใช่ไหมครับอันนี้อาร์เตต้าเขาประเมินว่าเป็นเรื่องของ rib ก็คือเป็นเป็น
ใช่อันนี้ อันนี้คุณหมอแจ้งมาว่าเป็นเขาบอกว่าด็อกเตอร์ของทีมเนี่ยบอกว่าเป็น rib
ใช่ก็คือ
ประมาณนี้
rib เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า rib นี่เป็นอะไรนะครับก็คือ rib ก็คือซี่โครงของเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ย เวลากระแทกเนี่ยมันก็มีเรื่องของซี่โครงหักได้หรือว่าซี่โครงบางทีอาจจะมีในการช้ำของซี่โครงแล้วก็กล้ามเนื้อรอบๆนะครับผมคิดว่าน่าจะมีอาการของอาจจะเป็น rib contusion หรือว่าเป็นเรื่องของซี่โครงหรือว่ากล้ามเนื้อรอบๆมีอาการช้ำครับ
กล้ามเนื้อเออเดี๋ยวผมต้องอธิบายผมงงนิดนึง กระดูกมันช้ำได้หรือคุณหมอ
ได้ได้ครับผมมีภาวะกระดูกช้ำได้เพราะว่า
มันมันยังไงครับเพราะว่าผมได้ยินแบบเนื้อช้ำมาเคยได้ยินแต่คำว่ากระดูกช้ำนี่คือมันคือตัวกระดูกหรือตัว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 
เพราะว่า มันก็หมายหมายความรวมถึงตัวเนื้อเยื่อแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อที่มันเกาะอยู่บริเวณกระดูกด้วยแล้วแม้กระทั่งกระดูกเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเยื่อหุ้มกระดูกอยู่ซึ่งบางจุดเนี่ยมันก็จะมีเลือดไปเลี้ยงแล้วมันก็เวลามันความช้ำเนี่ยมันเกิดจากหลอดเลือดมันแตกใช่ไหมครับแล้วก็มีเลือดซึมออกมาจากหลอดเลือดที่ว่าเนี่ยมันก็มีอาการช้ำเกิดขึ้นนะครับ
อืม แล้วการรักษานี่มันจะรักษากันยังไงครับโดยโดยประมาณ
ก็ถ้าเป็นเรื่องของอาการช้ำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยขั้นแรกเลยถ้าเกิดปฐมพยาบาลเนี่ยเราประคบเย็นก่อนนะครับก็เหมือนเวลาคนชอบถามเนาะเวลาเอ้ยมีบาดเจ็บเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยเราใช้ความร้อนหรือเราใช้ความเย็นบางคนบอกเฮ้ยประคบอุ่นดีไหมหรือประคบเย็นดีไหมก็หลักการคร่าวๆนะครับเบสิกเลยก็คือเป็นอย่างนี้เวลาเราความเย็นเนี่ยมันมีฤทธิ์ของการหดตัวทำให้เส้นเลือดอะไรพวกนี้มันหดตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นการกระแทกหรืออุบัติเหตุเนี่ยเรามักจะใช้ความเย็นเราจะเห็นว่าเวลานักกีฬาบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีการเอาน้ำแข็งมาประคบเลยแล้วก็บางคนก็เอาแรปพันรอบๆเพราะว่าต้องการให้ความเย็นจากน้ำแข็งเนี่ยครับไปทำให้หลอดเลือดมันหดตัวเพราะฉะนั้นจะห้ามเลือดหยุดการหยุดเลือดได้ปกติแล้วเราจะประคบเย็นประมาณภายในสี่สิบแปดชั่วโมงเพราะว่าเขามีการศึกษาว่าเวลาเลือดออกหรือว่ามีการช้ำภายในเนี่ยมันจะมีเลือดออกได้ถึงไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับส่วนการใช้ความร้อนเนี่ยมันจะเป็นการคลายตัวใช้สำหรับพวกเวลากล้ามเนื้อปวดเกร็งทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการกระแทกเราต้องการห้ามเลือดหยุดการช้ำเนี่ยเรามักจะใช้ความเย็นประคบก่อนใช่
งั้นผมถามนิดนึงเลยเรื่องร้อนเย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมงงมาก
ครับ
ผมถามแบบคนไม่รู้เรื่องเลยนะเผื่อคุณจะไม่รู้
ครับ
เวลาเราทาพวกยา Counterpain เนี่ย
ครับ
ทำไมแรกๆมันเย็นแล้วมันถึงเริ่มร้อนอย่างนี้มันคือมันมันมันฤทธิ์มันคือยังไง
คือจริงๆเอาโอเคมันมันมีหลายยี่ห้อแล้วเราก็จะไม่พูดถึงยี่ห้อมันจะมีสูตรเย็นสูตรร้อนใช่ก็มันก็ตามหลักการนี้เลยครับใช้ความร้อนความเย็นแต่ว่ายานวดบางตัวเนี่ยมันก็จะผสมในเรื่องของยาสมุนไพรหรือว่าจะมีเรื่องของตัวยาบางตัวเรื่องความร้อนความเย็นก็คืออิงตามหลักการนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุเฉียบพลันเราใช้ความเย็นถ้าเกิดสมมติว่า อ่าเป็นแบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแบบพอดีเรื้อรังเราใช้ความร้อนบางทีมันก็จะเป็นรูปแบบสเปรย์ด้วยใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ฟังให้ดีถ้าเย็นมันคืออยากให้แบบหดตัวก็ใช้ความเย็น
ใช่อุบัติเหตุใช้ความเย็นครับ
ถ้าอยากจะให้กล้ามเนื้อคลายตัวก็ใช้ความร้อน
ใช่ ใช้ความร้อนใช้น้ำอุ่น
อ่ะโอเคเป็นหลักการที่จำกันง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับดังนั้นใครจะไปซื้อพวกยานวดต่างๆก็ลองดูแล้วกันว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรก็ตามแต่ดูให้ดีว่ามันสูตรไหนอะไรก็ตามนั้นแล้วกันอ่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคผ่านไปหนึ่งเรื่องครับเรื่องที่สองที่มาอยากถามวันนี้มากเลยเพราะคุณหมอนนท์คิวงานเยอะเยอะมากจริงในแต่ละสัปดาห์นะคิวทองมากเรื่องที่สองที่อยากรู้เลยคือคุณหมอคือมันมีอันนึงครับในกรณีของตัวบูกาโยซากา
โอ้ไม่ <laughs> ครับ
ที่โดนทางด้านของตัวเคเลตเดวิสกองหลังของอิปสวิชท่านเนี่ยมีพัก insert นะครับก็คือเหยียบไปตรงบริเวณช่วงเอ็นร้อยหวายแล้วใบจังหวะนั้นน่ะตัวเดวิสโดนใบแดงเลยแต่ซาก้าก็ลงไปบาดเจ็บนะครับแล้วก็สุดท้ายเล่นได้ มีสองกรณีมีสองกรณีที่มีคนถามเข้ามาในในช่วงในช่วงระหว่างที่ดูเกมในอาร์เซนอลไทยแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างแรกเลยคือดูซาก้าดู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 ปวด แต่เหมือนกับว่าทางทีมแพทย์ก็เหมือนกับอยากให้ลองเล่นไปก่อน แล้วสุดท้ายก็เล่นจนจบครึ่งแรกไป แล้วก็ลงไปเล่นต่อในครึ่งหลังจนถึงอีกสักสิบ สิบห้าทีแล้วก็ออกมา พักตามระบบของที่อาร์เตต้าทำอยู่แล้วมันก็จะมีภาพหนึ่งที่ทาง physio เขาก็มัดแบบแน่นเลย อันเนี้ยอยากจะรู้ว่าไอ้เรื่องของเหตุการณ์ตรงเนี้ยคุณหมอในมุมของความเป็นหมอเนี่ยไอ้เรื่องเอ็นร้อยหวายตรงนี้การบาดเจ็บแบบนี้แล้วการ พันเอ่อน้ำแข็งแบบนี้มันยังไงบ้างครับถ้าเล่าไปในมุมของคนที่ทำงานในด้านนี้มาก่อน
ครับก็การอ่าเขาเรียกว่าการ first aid ของการเข้าไปประเมินนักเตะในสนามเนี่ยขั้นแรกเลยเราก็จะต้องแบ่งก่อนว่าเป็นภาวะฉุกเฉิน หรือไม่ฉุกเฉินครับภาวะฉุกเฉินที่แพทย์จะวิ่งลงสนามได้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องรอปกติเวลาเรามีนักเตะบาดเจ็บปะทะกันต้องรอกรรมการให้สัญญาณกรรมการก็จะกวักมือเรียกแต่ถ้าเกิดสมมติมีภาวะเดียวเลยก็คือเขาเรียกว่า
หรือไม่
collapse without contact ก็คือเดินเดินอยู่ล้มไปโดยที่ไม่ได้ชนกับใคร
อ๋อก็คล้ายๆของคริสเตียนอีริกเซนที่เกิดในยูโร
ใช่หรือว่ามาร์ควิเวียนโฟเอ
อ่าครับ
ก็คืออันนั้นเนี่ยเราให้คิดก่อนเลยว่าเป็นอะไรไม่รู้แหละแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือภาวะหัวใจนะครับ heart attack นะครับหรือว่ามีเรื่องของหัวใจขาดเลือดถ้าลงลงไปแบบนี้ แพทย์ประจำทีมวิ่งลงสนามได้เลยนะครับแล้วก็ต้องไปประเมินพร้อมกับทีมแล้วก็ต้องมีการซักซ้อมเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือต้องมีเครื่องกระตุ้นหัวใจหรือ เอ อี ดี ปกติเวลาเราไปสนามเนี่ยเราต้องเช็คเลยว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจนี่อยู่ตรงไหนเช็คแม้กระทั่งไม่ได้เปิดใช้นานเนี่ยเปิดใช้งานได้ไหมถ่านหมดหรือเปล่าต้องลองเช็คดูเพราะว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยเราจะไม่มีเวลาให้เสียนะครับอันนี้เป็นภาวะฉุกเฉินอะไรเราไม่ลงรายละเอียดมากเราพูดคร่าวๆว่าเออฉุกเฉินอีกอย่างนึงคือ concussion นะครับอันนี้อาจจะไม่ต้องรีบลงไปเหมือน heart attack แต่ว่าเราก็ต้องประเมินคนไข้อย่างละเอียดว่ามันมีภาวะเขาเรียกว่า red flag sign หรือว่าอาการที่มันแบบ ที่ที่มันต้องเป็นห่วงน่าเป็นห่วงไหมเช่นเห็นภาพซ้อนนักบอลหมดสติ
Concussion ก็คือเหมือนหัวชนกันหัวชนกันอะไรประมาณนั้น
หัวกระแทกใช่ head concussion ใช่ครับ อันนี้คือถ้า มีเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราประเมินว่าเออมันมี red flag sign หรือว่ามีเขาเรียกว่าสัญญาณอันตรายเนี่ยเราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวคนไข้ออกนักเตะออกไปเลยออกจากสนามไปเลยนะครับส่วนเรื่องของการถ้าเกิดสมมติไม่ใช่ภาวะเหล่านี้เนี่ยเราสามารถมีเวลาที่จะพอสมควรที่จะประเมินได้นะครับเวลาลงไปเนี่ยกรรมการเขาก็จะให้เวลาเราประมาณหนึ่งนะครับก็เราก็จะต้องดูก่อนว่านักเตะเนี่ยมีเรื่องเรื่องของเลือดออกอยู่หรือเปล่านะดูมีแผลมีอะไรหรือเปล่าต้องห้ามเลือดก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราก็พอจะทราบแล้วถ้าใครดูบอลจะพอทราบถ้ามันเลือด active ไหลอยู่เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ลงสนามหรือแม้กระทั่งเลือดเปื้อนตามเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเขาก็ต้องให้เปลี่ยนใช่ต้องให้เปลี่ยนเสื้อก่อนแต่กรณีที่ไม่มีแผลเนี่ยเราก็ต้องมาดูโดยรวมแล้วจริงมันมีโปรโตคอลอยู่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นภาวะฉุกเฉินเนาะดูเรื่องการหายใจการอะไรแต่นี่เราพูดถึงการ
ต้องเปลี่ยน
แยกโรคที่มันฉุกเฉินหรือว่าเอาร้ายแรงไปหมดละนะครับคนไข้พูดจารู้เรื่องพูดคุยได้นะนักเตะพูดคุยกับเราตอบสนองได้เราก็ต้องมาดูแล้วเจ็บบาดเจ็บตรงไหนที่สำคัญก็คือเราถ้าหมอเนี่ยอยู่ข้างสนามและเห็นเหตุการณ์ด้วยเนี่ยก็จะดีมากเพราะเราจะรู้ว่านักเตะโดนปะทะตรงไหนเจ็บตรงไหน ถ้าเกิดเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นมาตรฐานบางทีฟีฟ่าก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่า medical pad อยู่ด้านข้างสนามก็คือจะให้แพทย์รีวิวว่าแบบเออโดนตรงไหนแต่ว่าปกติเนี่ยเราไม่มีเวลาเราก็ลงไปเราก็ใช้วิธีอ่าเราจะจะคุยสื่อสารกับนักเตะว่าเอ้ยเจ็บตรงไหนนะครับในกรณีของซาก้าเนี่ยผมคิดว่าแพทย์ประจำทีมคงประเมินแล้วว่าไม่มีภาวะที่มันเร่งด่วนที่จะต้องรีบเอาออก แล้วพอเห็นที่เอ็นร้อยหวายเนี่ยปกติเขาก็จะมีวิธีการตรวจฟังก์ชันว่าเราขยับด้านนี้แล้วมันเจ็บไหม เบื้องต้นง่ายๆก็ต้องถามนักเตะว่าลงน้ำหนักได้ก่อนหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่มีใช่
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องเป็นเอ็นร้อยบาทขออนุญาตนะครับเป็นร้อยบาทก็คือต้องขยับขยับด้านได้รอบทิศตามนั่นหรือเปล่าอย่างนี้หนึ่ง
ฟังก์ชันของเอ็นร้อยหวายนะครับอันนี้สมมติเป็นเท้านะเอ็นร้อยหวายเนี่ยเดี๋ยวจะมีรูปลงนะก็คือฟังก์ชันนี่คือการจิกเท้าลงใช่ไหมครับเออแล้วก็สมมติว่าเราก็ให้อาจจะให้คนไข้ลองเขย่งดูนะเดินเขย่งแล้วยืนยืนบนนิ้วเท้าดูอะไรเงี้ยครับหรือว่าบางทีเราอาจจะคลำก่อนก็ได้ขั้นแรกก็คือคลำก่อนนะว่าเออมันมีเรื่องของผิดรูปหรือเปล่าหรือว่ามีบาดแผลมีรอยช้ำมีอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราเราประเมินแล้วเออดูไม่มีอะไรเนาะบวมไม่บวมมากเราก็อาจจะลองถามนักเตะว่าเออลงน้ำหนักไหวไหมเล่นไหวไหมนะครับ
แล้วหลังจากที่อ่ะโอเคลงได้คงไปประเมินกันในช่วงพักครึ่งละ
อืม ครับ
ลงเล่นต่อสิบห้าทีซึ่งผมก็จะว่าเป็นเรื่องของที่อาร์เตต้าเขาคงคุยกับหมอแล้วว่าเล่นได้แต่เขาก็ถอดออกมาด้วยประมาณเรื่องของว่ามันเป็นเรื่องของแท็กติกละว่าโอเค
ครับ ใช่
ยิงขาดละแล้วก็ต้องพัก rotation
ครับ
ภาพที่ออกมาที่ไม่มีภาพการเอาพันพันน้ำแข็งพันนู่นพันนี่เนี่ยอันนี้มันคือยังไงบ้างคุณหมอ
ก็อาจจะผมอันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดเขาเนาะเพราะว่าเขาคงไม่ได้ประกาศออกมาแต่เราเดาจากหรือประเมินจากที่เราประสบการณ์เราแล้วก็ที่เห็นเนี่ยเขาคงใช้น้ำแข็งเรื่องลดบวมก่อนนะครับเพราะปกติเนี่ย น้ำแข็งนอกจากที่จะมีฤทธิ์เรื่องของลดลดบวมลดเลือดออกเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องของการเจ็บปวดได้ด้วยในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติสงสัยเรื่องเอ็นเอ็นพวกเอ็นข้อต่อเข่าหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการดามเพื่อให้แบบขยับน้อยที่สุดเพื่อลดภาวะบวมก่อนที่จะไปประเมินจะเอาไปฟิล์มไป เอ็ม อาร์ ไอ ไปอัลตราซาวด์ทีหลังเนี่ยซึ่งจะรู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยทีหลังแต่ว่า ขั้นแรกเลยถ้าเกิดสมมติเราไม่แน่ใจว่าพอดีตรวจร่างกายมันจะรู้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็อาจจะทำการ splint หรือว่าเขาเรียกว่าก็คือดามไว้ก่อน
อืม
ดามไว้ก่อนให้ขยับน้อยๆข้อต่อตรงไหนมันปวดก็ดามไว้ไม่ให้ขยับแล้วก็ประโคมน้ำแข็ง
ก็เรียกได้ว่าต้องบอกว่าในการเตะฟุตบอลหนึ่งเกมครับเอาขนาดเราเตะแบบไม่มืออาชีพนะเตะแบบสนุกอะเราแค่กลับบ้านไปเลยก็คือปวดเนื้อปวดตัวกล้ามเนื้อปวดปวดไปหมดเลยวันก่อนวิ่งเยอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
นักกีฬาอาชีพนี่ไม่ต้องพูดถึงมันใช้ร่างกายเปลืองกว่านั้นเยอะเปลืองกว่านั้นเยอะดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าต้องไปตรวจร่างกายอยู่เรื่อยไปเช็คกล้ามเนื้ออะไรเช็คมวลกล้ามเนื้อถูกไหมคุณหมอเช็คมวลกล้ามเนื้ออยู่เรื่อยว่าไอ้กล้ามเนื้อแต่ละส่วนนี่เป็นยังไงนู่นนี่นั่นก็ว่าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นผมถามต่ออีกสักคำถามนึงเลยครับ เรื่องเกี่ยวกับตอนช่วงนี้ด้วยความที่อาร์เซนอลกำลังอยู่ในช่วงของการงวดมากๆเลยหลายทีมที่ลุ้นความสำเร็จอะไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือกระทั่งลิเวอร์พูลที่กำลังจะลุ้นแชมป์ในทั้งยุโรปทั้งในลีกเนี่ย ตอนนี้มันเตะกันถี่มากเลยตอนนี้ในมุมของคุณหมอเนี่ยครับเรื่องของอาการบาดเจ็บในตอนเกี่ยวกับการ ฟื้นฟูประมาณนี้ร่างกายเนี่ยมันควรจะยังไงบ้างครับ
ครับก็เป็นปัญหาของเขาเรียกว่าเป็นฟุตบอลสมัยสมัยปัจจุบันเนาะที่ว่าเหมือน
วิ่งเยอะ
อ่าหมายถึงว่าโปรแกรม
ถี่
โปรแกรมถี่ใช่ที่นักเตะเขาเริ่มออกมาพูดกันว่าเออฟีฟ่าทำไมให้เราแบบเตะถี่ขนาดนี้ใช่ไหมครับก็จะเห็นว่ามันส่งผลจริงๆครับในในแง่ของอ่าการแพทย์นะครับเราจะเห็นเลยว่าช่วงนี้อัตราการอัตราการที่แบบคนนักนักบอลเจ็บนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ็นไขว้หน้าขาดกล้ามเนื้อฉีกเนี่ยมันเยอะมากเพราะว่าเอ่อผมมองว่าระยะการฟื้นฟูของนักเตะเนี่ยมันมันไม่ไม่นานพอก่อนหน้านี้มันมีเตะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งใช่ไหมถ้าเป็นบอลลีกใช่ไหมครับอันนี้ก็จะมีเรื่องของที่ประสบการณ์ที่เคยเจอเช่นบอลทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยเวลาเราไปเตะทัวร์นาเมนต์บางทีก็จะให้พักแค่สองวันหรือบางทีไปกับบอลเด็กได้ประมาณวันถึงสองวันก็ต้องแข่งอีกรอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องการการ recovery ที่ดีที่เรารู้แล้วโค้ชทำได้คือต้องมีการโอเค rotation นะครับแล้วก็เรื่องของ intensity โปรแกรมซ้อมความเข้มข้นในการซ้อม ก็บางทีเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า โปรแกรมถี่มากเราอาจจะไม่เน้นซ้อมเรื่องในเรื่องของ physical หรือว่าพลังกายมากนะก็อาจจะเป็นการซ้อมแบบการใส่แท็กติกโอเคแต่นี้พูดในมุมโค้ชในมุมแพทย์กับนักกายภาพที่อยู่กับทีมเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ในการฟื้นฟูนักเตะ เช่นเครื่องเลเซอร์นะครับเครื่องอัลตราซาวด์มันเป็นการอัลตราซาวด์รักษาหรือว่าจะเป็นเครื่องของพวก radio frequency หรือใช้คลื่นวิทยุในการคลายกล้ามเนื้อเวลาเราไปกับนักบอลเนี่ยซึ่งถ้าเป็นแพทย์ในระดับทีมสโมสรระดับเนี้ย
อืม ท็อประดับท็อป
เขามีอุปกรณ์ในการช่วยอยู่แล้วนะครับมันจะมีหลากหลายมากเลยแม้ว่าบางบางทีก็มีเรื่องของการฝังเข็มร่วมด้วยนะครับแต่ว่าที่ผมเห็นใช้กันบ่อยก็จะเป็นพวกของการใช้เลเซอร์รักษานะครับพวกของใช้เครื่องเครื่องอัลตราซาวด์หรือว่า shock wave พวกนี้ก็จะเป็นอ่าเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น therapy ที่ทำให้นักบอลเนี่ย recovery ได้เร็วขึ้นแม้กระทั่ง เครื่องมือที่ advance มากๆเช่นแบบบางที hyperbaric oxygen ใช่ไหมครับเข้าไปนอนในถังออกซิเจนที่มีความเข้มข้นสูงใช่แต่อันนี้ราคาแพงมากโอเคในในทีมในในไทยลีกหรือว่าทีมชาติบางทีอาจจะยังไม่ได้เห็นบ่อยนักแต่ก็เริ่มมีมีเข้ามานะครับเริ่มมีเข้ามา
อ๋อ อันนี้ที่คือเครื่องเดียวกับที่เป็นเครื่องแช่เย็นแบบนี้ใช่ไหมที่แบบจะเอาไป freeze ร่างกายอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันก็จะเป็นเป็น chamber ลักษณะมันก็จะเป็นแบบเป็นตู้เออหรือบางทีเป็นเตียงนอนเป็นแล้วก็จะมีแบบพวกซีลแล้วก็เข้าไปเข้าไปนอนแล้วก็เขาจะอัดออกซิเจนแรงสูงเข้าไป
ผมถามแบบคนไม่รู้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
อืม ครับ
งงอันนี้งงจริงๆนะครับ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอย่า ไม่รู้จริงๆนะ
ครับ
มันคล้ายๆกับการที่เวลานักบอลซ้อมเสร็จแล้วไปแช่อ่างที่มันมีน้ำแข็งเยอะๆอย่างนั้นหรือเปล่าคล้ายๆแบบนั้น
อ่าอันนี้เป็นไอซ์บาธอันนั้นเป็นไอซ์บาธอันนั้นก็เป็นการฟื้นฟูอย่างหนึ่งก็คือทำหลังจากซ้อม
อันแบบนั้นป่ะครับ มันก็มีเป็นแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายแบบในการที่จะฟื้นฟูร่างกายเป้าหมายเดียวกันหมดคือให้ร่างกายมันกลับมา
ใช่ใช่ Recovery เร็วขึ้น
เร็วขึ้นหรือว่าใกล้เคียงความว่าสมบูรณ์ที่สุด
ใช่คือศาสตร์มันเยอะมากแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีนะครับ
โอ้
ส่วน hyperbaric oxygen เนี่ยมันก็เหมือนเขาบอกว่าออกซิเจนเนี่ยมันช่วยกระตุ้นการสร้างการรักษาในร่างกาย
อืม โอเคอันนี้ไม่รวมถึงเรื่องการหลับนอนการกินอาหารการออกกำลังกายให้เหมาะสมอีกว่าไปก็เรียกว่า
ครับ ใช่ก็ต้องหลับนอน
วิทยาศาสตร์การกีฬาได้นะถ้าพูดอย่างนี้น่าจะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคนะครับก็ประมาณสามข้อนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลกันแน่นๆเลยครับวันนี้ ถามเลยคุณหมอด้วยคำที่ว่าอาร์เซนอลในฐานะที่กำลังจะมาเอเชียทัวร์ในเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งเดี๋ยวคุณหมอจะไปกับผมด้วยนะครับก็ปีนี้ใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลก็เตรียมเก็บเงินให้พร้อมนะครับจองตั๋วกันให้ทันกับที่อาร์เซนอลจะมาที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ในส่วนของฮ่องกง
ครับ ครับ ฮ่องกงครับ
นะครับซึ่งก็จะเตะกันในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปยี่สิบกว่าๆรันจนถึงสิ้นเดือนไปเลย ถามคุณหมอเลยครับตอนนี้นักเตะ ถ้าเอาที่มีอยู่ที่บาดเจ็บอยู่เนี่ย มีในส่วนของตัว คายฮาแวร์ตกับกาเบรียลมากันเยสผ่าตัด
hamstring ไป
hamstring นะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังไปสองท่าน คนหนึ่งกาเบรียลซุส เอ ซี แอล ขาดตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีช่วงประมาณธันวาแล้วกันผมจำประมาณเวลาไม่ได้แล้วก็คุณทาเครุโทมิยาสุที่เพิ่งมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าเหมือนผ่าตัดซ้ำที่เราเคยคุยเรื่องหมอนรองกระดูกหมอนรองกระดูกตรงนี้ ถามเลยครับคุณหมอสี่คนนี้ มีโอกาสมาติดเอเชียทัวร์ทันไหมในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบอาทิว่ายี่สิบแล้วกันเนอะประมาณที่ยี่สิบกรกฎาคมซึ่งได้เป็นจุดสตาร์ทของการเอเชียทัวร์
หมายถึงว่าลงเล่นใช่ไหมครับ
คิดว่าอย่างน้อยก็มาติดทีมนะคิดว่ามีโอกาสแค่ไหนครับสี่คนนี้
อืม อืม คือ คนแรกเลยที่พอจะตัดเราได้คือคาเบเฮซุสนะครับคิดว่าไม่น่าจะทันเพราะว่าการรักษา เอ ซี แอล เนี่ยเราต้องใช้เวลานานนะครับอย่างที่ทุกคนพอจะทราบแล้วก็คือเก้าเดือนเป็นต้นไปนะครับที่จะสามารถที่จะเล่นในระดับสูงได้นะครับไม่รวมในเรื่องของการ ซ้อมทั่วๆไปนะครับถ้าซ้อมทั่วๆไปจะกลับมาได้เร็วกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการเฮซุสเนี่ยผมคิดว่าถ้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลงกับทีมเต็มที่นะครับตัดไปได้
เต็มที่แค่ติดทีมมันเฉยๆมาดูอาการเท่านั้นเอง
ตัดตัดไปได้หนึ่งคนใช่ครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของอาทาคาฮิโร่ โทมิยาสุเนี่ยเราประเมินยากมากเพราะว่าเขาเจ็บซ้ำซ้อนนะครับล่าสุดที่ไปทราบมาคือก็เป็นทั้งในเรื่องของตัวของเอ็นด้านข้างหัวเข่า เอ็ม ซี แอล แล้วก็หมอนรองกระดูกหรือว่าเมนิสคัสนะครับอืม
การนี้หนึ่งคุณหมอเมื่อกี้มีรถไอ้หมอนกระดูกเราคุยไปแล้วในคลิปก่อนในคลิปที่แล้วใครสนใจไปฟังได้
ครับ ครับ
เอ็ม ซี แอล เนี่ยอธิบายอีกทีคุณหมอ เอ็ม ซี แอล นี่คืออะไรครับ
เอ็ม ซี แอล นี่ก็เขาเรียกว่ามันเป็นตัวย่อของคำว่าเออ medial collateral ligament medial ก็คือด้านข้างด้านในใช่ไหมครับหัวเข่าเนี่ยมันจะมี เอ็น สี่ ทีก็คือ เอ็น ไขว้หน้าไขว้หลังแล้วก็มีด้านนอกและ lateral ด้านใน medial อ่าตัวของ เอ็ม ซี แอล หรือว่า medial collateral ligament เนี่ยก็คือเป็น เอ็น ที่มันค่อนข้างเป็นแผ่นขนาดใหญ่นะครับมีหน้าที่กันไม่ให้แบบเออเข่ามันเหมือนแบบหักออกไปด้านนอกนะครับซึ่ง อ่า เอ็ม ซี แอล ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติบาดเจ็บเล็กน้อยอ่ะมันสามารถที่จะติดเองได้เพราะว่าสันฐานของมันมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็มันก็มีสองชั้นนะครับแต่ว่า ลักษณะเนี้ยก็คือถ้าเกิดสมมติบาดเจ็บซ้ำๆเนี่ยแล้วก็มีอาการหลวมของเขาควรจะต้องทำการผ่าตัดเย็บซ่อมนะครับอืม
แล้ว เอ็ม ซี แอล นี่ถ้าเทียบกับ เอ ซี แอล เนี่ยในระในระยะของระยะเวลาการฟื้นฟูนานกว่ากันไหมครับ หรือว่าเท่ากันประมาณ เก้า เดือนเหมือนกัน
อย่างที่บอกก็คือ เอ็ม ซี แอล เนี่ยมันมีความซับซ้อนเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องต้องผ่าเยอะเหมือน เอ ซี แอล เอ ซี แอล เนี่ยถ้าเกิดขาดนิดเดียวแล้วถ้ามันหลวมเนี่ยส่วนใหญ่เราผ่าทุกราย
เราเปลี่ยนเส้นเลย
แทบจะทุกรายยกเว้นแต่บางกรณีที่แบบหลวมน้อยจริงๆอะไรเงี้ยครับส่วน เอ็ม ซี แอล เนี่ย เอ็ม ซี แอล เนี่ยบางทีบางเคสส่วนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปนะครับก็สามารถที่จะรักษาแบบไม่ผ่าตัดได้เพราะฉะนั้นเวลาพักฟื้นมันจะ vary มันจะค่อนข้างหลากหลายมาก
อืม แต่ว่าถ้าดูจากข้อมูลเนี่ย
ใช่
เหมือนกับว่าอาร์เซนอลจะให้ผ่าตัดเลย
อ่าแสดงว่าน่าจะมีอาการหลวมมากขึ้นหรือว่าลองแล้วลองให้รักษาแบบไม่ผ่าตัดแล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับเขาก็จะพิจารณากลับไปผ่าตัดนะครับ
นั้นถ้าเกิดเราพูดถึงในข้อมูลเอาข้อมูลเพียวนะทุกคน ก็น่าจะจบที่ว่าไม่น่าจะมาทัน
ไม่น่าจะทันเพราะว่าอย่างโทมิโทมิโทมิยาสุเนี่ยผ่าหลายรอบแล้วคิดว่ามันไม่น่าเป็นเคสธรรมดาไม่น่าจะพักฟื้นได้เร็ว
ดังนั้นก็ใครที่คิดว่าจะเจอนักเตะสองคนนี้
ครับ
ผมก็ว่าไม่น่าจะเจอนะ ทั้งเชซุสแล้วก็โทมิยาสุอ้าวอีกสองคนที่ผมส่วนตัวว่าลุ้น
อาจจะ
เอาที่คาฮาแวร์ตก่อน คาฮาแวร์ตเจ็บตัว hamstring กุมภา ส่วนตัวกาเบรียลเนี่ยประมาณช่วงน่าจะประมาณช่วงต้นเมษาผมจำไม่ผิดนะ ประมาณช่วงมีมีนาเมษาหลังจากนั้นประมาณเดือนกว่า
ครับ
สองคนนี้ทันไหมกับยี่สิบกรกฎาคมจะติดทีมมาเฉิดฉายในเอเชียให้เราได้เห็นหน้า ไม่ต้องเล่นแบบไม่รู้ได้มาติดทีมเป็นไปได้ไหม
ครับ สองคนนี้บาดเจ็บที่เดียวกันคือ hamstring ใช่ไหมครับที่เดียวกับบุกโยซากาที่บาดเจ็บไปรายนั้นก็พักไปประมาณ สามถึงสี่ เดือน
เกือบเกือบสี่เลยนะ
ใช่อันนั้นผ่าตัดเหมือนกันแต่อันนั้นผ่าตัดช้าหน่อยนะครับรู้สึกว่าจะผ่าตัดช้าหน่อยส่วนเรื่องของไคฮาแวร์ตเจ็บกุมภาน้องไปเจ็บที่ดูไบใช่ไหมครับก็ถ้านับคร่าวๆสมมติเราตีว่าสามเดือนเร็วสุดเนี่ยถ้าจะมีลุ้นไหมเนี่ยก็จะไปตกที่เดือนพฤษภาคม
ก็คือจบซีซั่นนี้
จบซีซั่นนี้
ประมาณเพิ่งถึงมีข่าวว่าฮาแวร์ตจะทันแชมเปี้ยนลีกนัดชิงหรือเปล่าถ้าเข้าชิงเพราะชิงสิ้นเดือนอันนี้ขอขอถามอีกแทรกแล้วคุณหมอว่า ในการประเมินเร็วเกินไปไหมครับ
คือถามว่ามีโอกาสไหมก็ก็ต้องมีเพราะว่าอย่างที่บอก hamstring พวกนี้มันก็เป็นระยะเวลามันก็ผมบอกสามเดือนก็จริงแต่บางทีมันบวกลบเร็วกว่านั้นได้แต่จะจะลงหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะหายวิ่งวิ่งทันแต่ว่าแล้วเวลาการซ้อมมันจะบีบเกินไปนะครับอาจจะซ้อมเตรียมตัวได้ไม่ทันหมายถึงว่าเตรียมเทคนิคเตรียมไปไม่ทันผมคิดว่าน่าจะไม่พร้อมลงอยู่ดีครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติถามมาเอเชียทัวร์ได้ไหมผมว่าฮาแวร์ตน่าจะหายทันนะครับ
แล้วตัวกาเบรียลล่ะครับ
กาเบรียลเจ็บช่วงเดือนอ่า
ประมาณผมจะไปปลายมีนานะถ้าผมจะผิดช่วงที่ก่อนจะถูกพีอมาเล่นเนี่ยก็จะเป็นประมาณมีนาประมาณนั้น
ถ้าเป็นช่วงมีนาเนี่ยถ้าเราตีซะว่าสามเดือนเนี่ยก็จะไปลงประมาณมิถุนาพอดีก็ แต่ว่าของการเอเชียทัวร์เนี่ยมันเป็นกรกฎาปลายเดือนนะครับก็มีโอกาส
กรกฎา
เรียกว่ามีโอกาสนะครับคิดว่าน่าจะได้เห็นนะครับสองคนนี้ครับ
โอเค งั้นก็สำหรับแฟนๆที่ รอนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็มีเตรียมแผนมี
ครับ เตรียมเสื้อ
หลายท่านก็เตรียมเสื้อเตรียมเสื้อหลายคนก็มีแบบต้องบอกว่าปีนี้มีคึกคักนะเพราะว่ามีเรียกว่ามีหลายพงหลายเพจเขาไปทำจัดกิจกรรมกิจกรรมจะไปดูด้วยกันอะไรเงี้ย
นะครับ ครับ อ่า มาใกล้
ก็ มาใกล้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่า
มาใกล้
รอแล้วกันใครอยากเจอนักเตะที่คุณชื่นชอบอยากเจอทีมอยากเจอใครก็ได้ที่เป็นแฟนใครเป็นแฟนอาร์เซนอลก็อยากเจอนักเตะทุกคนนะ
ครับ ครับ
ก็อัปเดตกันแล้วกันใครอยากอยากเจออยากจะถ่ายรูปอะไรก็ลองไปดูแล้วกันที่สำคัญที่สุดเลยคือยังไงจะไปยังไงอะไรก็ตามแต่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของเอเชียทัวร์ปีนี้เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับมันแน่นอนผมว่าปีนี้เอเชียทัวร์เนี่ยจะกระหึ่มเลยแหละนะครับ
ครับ หลายนัดด้วย
หลายนัดด้วยนะครับทั้งในฮ่องกงแล้วก็ในตัวสิงคโปร์สามนัดนะเพลินๆนะใครเป็นแฟนอาร์เซนอลอย่าพลาดแล้วกันนะครับทุกคนเอาละครับก็นี่คือทั้งหมดของ
ครับผม ครับ
Medical ในสัปดาห์นี้นะครับก็หวังว่าจะได้ข้อมูลความรู้กันไปยังไงเดี๋ยวไว้ติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ผมคนมนต้องบอกว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อว่าปีนี้สิ้นเดือนพฤษภาเราจะได้ดูนัดชิงของอาร์เซนอลหรือเปล่า
ครับผม
แอบหวัง
หวังว่าจะได้เจอ
มองยังไงคุณหมอมองยังไงกับกับปีนี้มองยังไงบ้างหวังถึงขนาดไหนมองถึงตรงนี้แล้ว
โอ้ถ้ามาขนาดนี้เราคงต้องหวังถึงแชมป์แล้วล่ะครับ
ต้องหวังถึงแชมป์นะ
ครับ คือโอเคเรารู้ว่าโอกาสมันคงไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าผมว่าลุ้นได้ อ่า เราผ่านมาดริดไปแล้ว
ครับ
ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวละนะครับ
อ่ะเรียกว่าโจทย์ยากผ่านไปละ
ไม่มีอะไรน่ากลัวละ ใช่
ที่เหลือคือจะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวเราว่าอีกทีนะครับโอเคนะครับทุกคน
ครับคิดว่าลุ้นได้ครับ
อ่ะโอเคไว้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน MedicalRoom ครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอนนท์นะครับที่ให้เกียรติมานะครับแล้วก็
ครับขอบคุณมากครับพี่บอยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ